ผมบอกแล้วไม่ธรรมดา กำลังจะไปหาท่านท่านเตรียมเลย กองทัพหนุมานไม่ธรรมดา เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย อ้าวแม่ยกด้านหลังนะใครจะให้หลานๆนะยกมือหน่อยเดี๋ยวหนุมานไปเลย มาไปแถวหลังเตรียมตัวเลย <laughs> เราเรียกว่า หนุมานออกทัพ เตรียมตัวเลยแม่ๆคิดแล้วว่าให้หลานให้หลานหน่อย ให้หลานหน่อยให้หลานหน่อยแล้ว เตรียมให้หลานหน่อย เออ เออ โอ้ ให้หลานให้หลานหน่อยให้หลานหน่อย หนุมานออกศึกแล้ว โดนหมดอ่ะ เดี๋ยวจะกลับกรุงลงกาแล้วเร็วๆเลย โอ้โหมันเดินทุกแถวเลยเว้ย มันเก็บทุกแถวเลยหนุมาน ให้หลานหน่อยให้หลานให้หลานหน่อย ใครอยากจะให้รางวัลหนุมาน มาเลยยกมือยกมือเดี๋ยวหนุมานเดินเข้าไป เดี๋ยวเดินเข้าไปถึงแน่นอน มีถุงมาเว้ยมีถุง เฮ้ยหนุมานมีถุงอ๋อเขาเรียกว่าเก็บเบี้ยอัด เองนี่มันร้ายจริงๆ โอ้โห เฮ้ยแหวนแหวนแหวนอย่าไปลูดเขาอย่าไปลูดเขา มันเดินเข้าไปแม่หนูขอแหวนได้ไหม
บีมหอมแก้มด้วยลูกบีมหอมแก้มด้วยลูก หอมแก้มหน่อยลูกหอมแก้มหน่อยลูก
นี่เผื่อไว้เผื่อนางสีดาบ้าง เผื่อไว้ พระลงพระรามยังไม่ออกเลย เฮ้ยใจเย็นเนี่ย อย่าเพิ่ง สีดาพระลงพระรามยังไม่ออกเลยนู่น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 ข้างหลัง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 หนุมานเฮ้ย โอ้โห โอ้โห หนุมานรอบแรกนี่เก็บหมดอย่างนี้นางสีดาบอกกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้พระรามกลับบ้านแล้วนะครับพระรามบอกคงไม่เหลืออะไรให้ข้าพเจ้า
บีมบีม บีมจับหางลูกจับหาง
ไอตัวเอกยังไม่ออกเลย
บีมครับ
และหนุมานเนี่ยเป็นไง
อ่ะจับหาง
แต่ละตัวผอมโซทั้งนั้น
เออ อ่ะบีมบีมนำนะลูกใหม่จับหางจับหางบีมนะ
นี่ ดูสีแดงดูสีแดงเป็นไง เรียบร้อย กลับทัพแล้วหนุมาน นี่ นี่ดูสีขาวนี่ดูสีขาว อ่ะสี่เร็วเอามาก่อนเร็วมาก่อนเร็ว เร็วหลังเหงื่อแตกแล้ว สี่ถุงนี่ไม่น่าต่ำกว่า 20,000 โดนทุกคนอ่ะ จะเอาไปซื้อ iPhone 17 พอดี กองทัพหนุมาน แต่งแต่ตี 5เป็นไงจะแสดง9 โมง ปรบมือให้หนุมานหน่อยฮะ สุดยอด